ด่านแรกที่มึงจะต้องฝึกคือฝึก อย่าโกหก อย่าโกหก เพราะการโกหกนำไปสู่การทุจริต แล้วการโกหกนำไปสู่การคอร์รัปชันการโกหกนำไปสู่การปกปิดข้อมูลการโกหกนั่นแหละคือความชิบหายด่านแรก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ยุคใดสมัยไหน นายกรัฐมนตรีรัฐบาลชุดใดมันขี้โกหก มึงก็อย่าไปเลียนแบบ แล้วนายกรัฐมนตรี ที่อยู่ในชั้นเทวดามันขี้โกหกมึงก็อย่าไปเลียนแบบการที่เขาสามารถในการที่จะไม่ต้องเข้าคุก แล้วพยายามในการที่จะโกหก บอกว่ากูป่วยกูแก่กูผ่าตัด ทั้งทั้งที่นั่งกินข้าวมันไก่อยู่ผ่าตัดยี่ห้ออะไรว่านั่งแดกข้าวมันไก่ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันย่อยง่ายที่ไหนนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่คนไหนที่เขาเนี่ยโกหกจนเป็นนิสัยพวกเธอก็อย่าไปเรียนรู้สิ่งนั้นมันไม่ควรในการที่จะเอาเป็นต้นแบบ เข้าใจยังโตมาต้องไม่โกงมึงท่องไว้กุ๊กไก่โตไปต้องไม่โกงเข้าสภาไปต้องไม่เข้าทำเนียบไปต้องไม่โกงมึงท่องไว้อีกุ๊กไก่ เพราะอะไรเพราะอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมึงอะเลือกตั้งไปเลือกตั้งมานู่นนั่นนั่นเนี่ยปุ๊บแล้วมึงถอยอีเรื่องมาตราที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติเดี๋ยวมึงก็ได้เป็นรัฐบาล ทีนี้พอกว่าที่มึงจะได้เป็นรัฐบาลแล้วยังไงอะเจ๊โอ้ยกว่าถึงจะตอนนั้น ทำไมอะพวกมึงก็เหลือกันห้าสิบคน ทำไมต้องเหลือห้าสิบคนอะเจ๊เอาที่เหลือครึ่งนึงก็ติดคุกหมดไง ฮะ ติดคุกคดีอะไรเอาเนี่ยติดคุกคดีปลอมแปลงเอกสารหนึ่งแล้วเนี่ยที่เหลือติดคุกคดีจับนมสาวอาชญากรรมทางเพศอีกหลายสามสี่ห้าหกคนแล้วจากนั้นติดคุกคดีอาชญากรรมทางด้านมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ดอีกทีนี้โอ้โหคุกยาวเลยทีนี้มึง ก็ครึ่งพรรคแล้วอะจากนั้นปุ๊บโอ้ยพรรคมึงใหญ่อยู่แล้วทำไมอ่ะอู้มันก็คนรุ่นใหม่ก็มาอีกไงคนรุ่นใหม่อายุยี่สิบห้ามันก็มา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 เดี๋ยวอิพิลิตมันก็เอามาจากอังกฤษเนี่ยเอามาหมดเลยนักเรียนนอกมาไอ้นักเรียนนอกทั้งหลายที่แบบว่าตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยโอ้ยที่อยู่เมืองไทยนี่พ่อแม่แทบจะปกครองไม่ได้เพราะก็เลยเอาไปอยู่เมืองนอก เออมันมีจำนวนหนึ่งไงฉันไม่ได้บอกว่านักเรียนนอกทุกคนมันไม่ดีนะแต่ขณะเดียวกันมันมีนักนักเรียนนอกจำนวนหนึ่งที่ปรากฏว่าอยู่ในเมืองไทยนี่โอ้โหเกเรชิบหายเลยพ่อแม่ก็เลยส่งไปอยู่เมืองนอกเพราะฉะนั้นเพราะเกิดอยู่เมืองไทยเดี๋ยวพ่อแม่ขายหน้าไงจากนั้นก็เลยเอาไปหลบไกลๆอยู่เมืองนอกทีนี้โอ้ยผู้ลูกเรียนนักเรียนนอกลูกเรียนโรงเรียนนอกลูกเรียนลูกเรียนพอนอกกลับมาปุ๊บปรากฏว่าอืมขี้หมาหมกเหมือนเดิม